โอ๊คเคลื่อนไหว ชมเจ้าสาวน่ารัก ร่วมทุกข์สุขกันมาตลอด ห้า ปี นายพานทองแท้ชินวัตรลูกชายของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความและรูปภาพผ่านทางทวิตเตอร์ภายหลังเข้าพิธีแต่งงานอย่างเงียบๆกับนางสาวณัฐิยา ปวงคำผู้บริหารโรงแรม เอส ซี Park โดยระบุว่าขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมแสดงความยินดีกับเราสองคนผ่านทุกช่องทางนะครับขอบพระคุณครอบครัวทั้งสองฝ่ายที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้โอ๊คกับติ๊กมาโดยตลอดขอบคุณติ๊กที่เป็นแฟนที่น่ารักคอยดูแลและยืนเคียงข้างพี่ร่วมทั้งสุขและทุกข์ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่เรามีกันต้องกราบขอโทษทุกท่านที่เราทั้งสองคนเลือกที่จะจัดงานอย่างเรียบง่ายจัดเล็กๆภายในครอบครัวโดยมีญาติมิตรที่ทราบข่าวมาร่วมงานเพียงไม่กี่คนกราบขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งจากใจครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ